อ้าว สวัสดีเจ้า วันนี้อัญพาทุกคนมาแอ่วสวนลำไยนะเจ้า เทศกาลเก็บผลผลิตลำไยนะเจ้า เก็บตันพ่องบ่ตันพ่องเนาะ ตัดพ่องตอนพ่อง เอา สะ สะกิ่งพ่องไง <laughs> ทุกรูปแบบนะเจ้า แล้วเฮาก็เก็บเป๋นเม็ดเป๋นเม็ดเป๋นอีล่วงเนาะ ใส่กระสอบนะเจ้า อันนี้ต้นสูงก็มี ต้นใหญ่ก็มีนะเจ้า พ่อก็ฟันนะเจ้า พี่ก็ฮาน อันนี้ฮาน เปิ้นฮ้องว่าฮานกิ่งนะเจ้า แล้วเฮาก็มาเด็ดเป๋นเม็ดเป๋นเม็ดเนาะ จะเด็ดเป๋นเข็ดลงเหมือนสมัยบ่าก่อนนั้นบ่ตันแล้วนะเจ้า คือผลผลิตมันออก มันออกเร็ว มันออกพร้อมกั๋น แล้วมันเก็บบ่ตันอะ พ่องก็ฮาน พ่องก็ฟัน พ่องก็ตอน เอา เอา เปิ้นฮ้องหยัง เอาฤกษ์สะดวกนะเจ้า เกษตรกรเนาะ เอาอย่างบ่ตันแล้วนะเจ้า ยิ่งใผมีสวนเยอะนี่ก็หนักหน้อยนึ่งนะเจ้า เก็บบ่ตันลำไยก็ร่วงนะเจ้า จ้างคนก็ขาดทุน ก็ต้องแบบบ้านใผบ้านมันนะเจ้า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ของแท้เลยนะเจ้า คนฮับจ้างเปิ้นก็จะเอาเป๋นปุ๊กเป๋นปุ๊กเนาะ อันห่างบ่าหลางข้างเคียงนี่ก็คนงานเขียมนะเจ้า เพราะว่าผลผลิตมันออกพร้อมกั๋นเนาะ เจ้าสวนก็ต้องก๋านคนงานนะเจ้า ส่วนลูกจ้างก็เล่นตั๋วเล็กน้อยถึงปานกลางนะเจ้า เฮาก็ต้องเก็บเองกั๋นเองนะเจ้า ครอบครัวใผครอบครัวมันเนาะ เปิ้นฮ้องว่าหยังก็ ธุรกิจครอบครัวเลยเจ้า <laughs> ใผว่างก๋านว่างงานก็ต้องมาจ้วยกั๋นนะเจ้า บ่จ้วยมันก็จะหล่นหมดนะเจ้า เหลือเป๋นแส้ล่องส่งล่องซ่างนะเจ้า จริงๆ มันดกกว่านี้นะ เก็บบ่ตันมันก็เป๋นแส้เลยนะเจ้า แต่ก็ยังพอได้อยู่นะเจ้า ยังพอทันอยู่เนาะ แหมประมาณสิบกว่าวันนี้ ทันบ่ทันก็บ่รอดแล้วเจ้า ก็คือร่วงลงพื้นหมดแล้วเนาะ ต้องเก็บให้เสร็จภายในสิบวันนะเจ้า อันนี้ก็เอาบรรยากาศในสวนเฮานะเจ้า อ่า อันยังบ่ได้เข้าแพะเข้าป่ากับป้อเตื้อนะเจ้า ช่วงนี้ก็มาเก็บลำไยช่วยพี่ชายอยู่ เดี๋ยวเฮาเสร็จก๋านเสร็จงานเมื่อใดนะเจ้า เฮาจะเข้าป่าตวยกั๋นเนาะ เออ คลิปเอาบรรยากาศมาฝากนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า เดี๋ยวอัญทำงานก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกั๋นตี้บ้านเนาะ ว่าแม่จะทำอาหารอะหยังนะเจ้า สวัสดีเจ้า